การผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมากเป็นหนึ่งในการรักษาหลักสำหรับมะเร็งต่อมลูกหมากเฉพาะที่ ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศจึงเป็นหนึ่งในผลข้างเคียงที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยหลังรับการรักษา นายแพทย์สกานต์ บุนนาค รองอธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่า ปัจจุบันแนวคิดในการฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศสำหรับผู้ได้รับการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมากคือ ให้การรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ หลังการผ่าตัดเพื่อป้องกันการเสื่อมสภาพของเนื้อเยื่อองคชาตจากการขาดออกซิเจน และส่งเสริมการฟื้นตัวของเส้นประสาทและหลอดเลือด โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มโอกาสการกลับมาแข็งตัวได้อีกครั้งในระยะยาว ในปัจจุบันยังไม่มีแนวทางการรักษาที่เป็นมาตรฐานเพียงวิธีเดียว แต่ใช้วิธีการรักษาแบบผสมผสาน วิธีการรักษาผู้ป่วยภาวะหย่อนสมรรถภาพหลังการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมาก ใช้วิธีการรักษาแบบผสมผสาน โดยมีทางเลือกต่างๆ ได้แก่ การใช้ยากลุ่ม PDE5 Inhibitor ที่ใช้ในการรักษาภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ การฉีดยาเข้าองคชาตโดยตรงก่อนการมีเพศสัมพันธ์ การใช้อุปกรณ์ช่วย ซึ่งเป็นอุปกรณ์สุญญากาศที่ช่วยดึงเลือดมาข้างที่องคชาตเพื่อให้เกิดการแข็งตัว การรักษาเสริมและแนวทางรักษาเพิ่มเติมได้แก่ การใช้คลื่นกระแทกความเข้มต่ำ เทคโนโลยีที่ใช้คลื่นเสียงความเข้มต่ำมากระแทกที่องคชาต โดยเชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นให้เกิดการสร้างหลอดเลือดใหม่ และอาจส่งเสริมการซ่อมแซมของเส้นประสาท การบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน และการออกกำลังกายแบบแอโรบิก คำแนะนำฟื้นฟูสมรรถภาพหลังการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมาก เป็นการวิ่งมาราธอนไม่ใช่การวิ่งระยะสั้น การฟื้นตัวของเส้นประสาทอาจใช้เวลาตั้งแต่ 1-2 ปี หรือนานถึง 4 ปี สิ่งสำคัญคือทำความเข้าใจว่าการฟื้นตัวต้องใช้ระยะเวลาและความอดทน และปรึกษาแพทย์ประจำตัว เพื่อวางแผนการฟื้นฟูที่เหมาะสม และหากมีอาการผิดปกติให้รีบปรึกษาแพทย์โดยเร็ว หากมีข้อสงสัยสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติ